สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวนะครับ จังหวัดตาแกวนะครับ จังหวัดตาแกวนี่อยู่ห่างจากกรุงพนมเปญนะครับ ประมาณ 80 กิโลนะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราไปดูกันว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ปราสาทตาพรม
ไม่ได้ขายของเลย ปรึกษาหนูเรียบร้อยแล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวนะจะ
นี่ครับก่อนจะเข้าก็ ต้อง เสียค่า ticket นะ
จะถึงระบบแล้วนี่
ปราสาทตาพรม
เตรียมแล้ว
อันนี้คืออะไรนะต้นเลบา
ใส่หมวกใส่แมสด้วย
ตาผม
ตาพรมมันคือชื่อตัวปราสาทที่ตั้งอยู่ใน โตเลบาติใช่ไหม
บาตี
ticket นะครับคนละ2 ดอลลาร์ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ ปราสาทตาพรมนะครับ จังหวัดตาแกว เราไปดูบรรยากาศนะครับ เราก็มากับคณะทัวร์นะ ตรงนี้น่าจะเป็นต้นยางนะครับโอ้โหต้นใหญ่มาก ต้นยางต้นใหญ่มากนะ นี่ปราสาทตาพรมนี่สร้างขึ้นในสมัย ทศวรรษที่ 12 นะครับ ในสมัยของพระเจ้าชัยวรมัน จะสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับ ปราสาทบายนนะครับ เรามาดูกัน รอบๆนะครับ รอบๆตัวปราสาท จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีความเก่านะครับ ความเก่าของหิน จะใช้หินทรายนะครับ เป็นแบบหินทราย ก็จะมีทับหลัง ลายทับหลังนี่สวยงามมาก มีความเก่านะจะใช้แบบดีไซน์แกะสลักนะครับ สวยไหม
อันนี้เขาบูรณะแล้วหรือมัน
ใช่ เขาต้องเอาขึ้นมาตั้งแล้วแหละ แต่แล้วเขาก็
Pas pour le moment parce que le bus là il est éteint. Bah, parce que il est éteint. Parce que là on n'est pas dedans. Il roule pas. Vous voulez la voir, papa? Ah, il y a de la clim. Il y a de l'ombre. La pépette qui veut de la clim, chérie.
พระที่อยู่บนเศียรคุณแม่ไม่เห็นนี่จน
เรายังไม่เดินมาข้างหน้าเลย นี่ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับถ้าเอาร่มออกนี่จะดีมากเลย พาเดินรอบปราสาทนะ ก็จะมีป้ามาขอทานเยอะมาก
មកដាក់ម្ដងឈរម្ដងឈរម្ដងមួយគ្នាគាត់មុខទៅគាត់ដុំមក
ជាប់ខ្ញុំទេ
អត់ចូលអត់ឲ្យទេ
เยอะมาก
មួយក្រោយនោះផងមួយក្រោយនោះហាមកទៀត
មកបានតែ5នាក់ហ្នឹងឯង6នាក់ហ្នឹងឯងមួយនេះអត់ទេកុំចូលកុំចូលមុខរឹងជាងគេហ្មង
ថតឲ្យញ៉ាបូលី
ថតយកឲ្យប៉ូលីស2 4 6ញ៉ាំទេអត់ឲ្យទេ6 7តែមួយនេះអត់មកទៀតទេម្នាក់1000ហើយម្នាក់សល់
មកតន់បានហ៎ចែកតាមនេះគេចែកតាម7នាក់ហើយអត់ទេចែកតាម7នាក់ឯងមែនចែកតាម7នាក់ឯងតាម7នាក់ឯងថតទុកហើយហើយ
คนละ1,000
เดี๋ยวให้ไปเอาคนเดียว
5 คน
មិញចែកគ្នាខ្ញុំមិញជួយចាត់ការមួយមើលចែចែមើលមកសុំតែខ្ញុំចែចែមកសុំខ្ញុំឯណានេះឯងមិញបោះគាត់នេះឲ្យតែបោះខ្ញុំនៅ2000នៅមិញឲ្យទៅគាត់វិញដូចខ្ញុំឲ្យទៅហើយហ្មង
មកនង
ខ្ញុំអត់មានលុយបែងឃើញ
នង
នៅឲ្យស្ងៀម
ខ្ញុំតែ
ហើយខ្ញុំស្ដាប់បាន
อะไรลูก
อะไรลูก อะไรลูก หนูอยากออกกล้องไหม ชื่ออะไร ชื่ออะไร <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้
ปกติแถบนี้จะสมบูรณ์เรียบวุฒ
สมบูรณ์เรียบวุฒิแปลว่าอะไร
สมบูรณ์มากๆเลยนี่สมบูรณ์มาก
ไม่ได้ยินนานแล้วคำเนี้ยโอ้ไม่ได้ยินนานอีอาจจะไม่เคยได้ยินเลย
แต่อันเนี้ยตรงกลางอันนี้ใหม่ค่ะ
นั่นอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเด็กไม่ค่อยเห็นมันเหมือนกับสลักใหม่
ทำไม
ที่ว่ามันแบบหมายสงครามเนี่ยนะมันเรียบเรียงแบบนี้เยอะเลยไอ้นี่มันถือว่าปูนะได้
ได้เยอะได้เยอะมากต้องนับถือ ไม่ใช่กัมพูชาทำบูรณะนี่ดีออสเตรเลีย
เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ หินนะครับ ค่าเข้าก็2 เหรียญนะครับ2 เหรียญก็ประมาณ70 บาท โอ้โห ร้อนมาก
ร้อนไหม
ร้อนมากครับนี่ฮะ มากับฟ้าใสฟ้าใสบอกร้อนมาก
นี่นะคะเดี๋ยววันนี้จะดำเนินรายการแล้วนะคะทุกคน เขาไปกันหมดแล้วจ้ารีบเลย
เอาเหรอ
ใช่จ้า นี่นะคะทุกคน พ่อหน้าตาเหมือนจะเป็นลมเลย คือมันฮะ เขายังไม่ออกไงแม่ยังอยู่นี่ เอาไปด้วยไปด้วย
มาพี่เดินมา
ฮะ
ออกมาดูมาถ่ายข้างนอกนี่ได้
เรารับบทเป็นพศท่านหนึ่งนะคะทุกคน
มาต่อให้มันไปดูต้นตาลหน่อย
บร OOTD วันนี้นะคะ แต่งแบบกันร้อนแต่เสื้อสีดำงงมากทำไม
นี่มีต้นตาลด้วยเขียนว่าอะไรไม่รู้ มีสระน้ำด้วย มีลูกตาลด้วยนี่อันนี้ลูกตาล นี่ลูกตาลนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวได้นะคะ
ปราสาทตาพรมนะคะที่โตเลบาติค่ะ ไม่ไกลจากพนมเปญ
หนูหลับตลอดทางเลยค่ะ คือมันร้อน แบบคือถ้าแดดแบบมันไม่ค่อยมีแดดมันจะดีมากเลยแต่นี้มันมีแดดแล้วแบบแรงด้วย ตอนเช้า สวัสดีค่ะ ร้อนฉ่ำเลยค่ะ
ร้อนฉ่ำเลยค่ะ
เรานะคะ
มันเห็นทั้งปราสาทเนี่ย
ฟ้าใสไม่ได้ออกกล้องนานมากแล้วอ่ะ เขินๆหน่อย เขินทำไมก่อน เอาดี เรายังไม่จบกับการตามล่าหาปราสาทค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการตามล่าหาปราสาทนี่ไงค่ะนี่ ซีรีส์ตามล่าหาปราสาทที่แบบควรจะจบไปตั้งแต่แบบ เกือบ4 ปีที่แล้ว ค่ะ อุ๊ย ใช่ลอนตาลปะ
แต่ว่าต้องไปปอก 5,000
มามีลอนตาลด้วย ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ พ่อคือร้อนมากนะคะ ตามล่าหาปราสาทมันยังไม่จบนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มซีรีส์เดี๋ยวจะเริ่มภาคใหม่แล้วนะคะ
ตามล่าหาปราสาทนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดตาแกวนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยมันควรหมดไปตั้งแต่แบบเท่าไหร่นะควรจบไปตั้งแต่แบบ 3-4 ปีที่แล้วนะคะเพราะว่าเราเลิกตามล่าหาปราสาทนานแล้วแต่ว่า เราทำอะไรไม่รู้ เรายังไม่เลิกนะคะ
นี่ลำตาลเหรอ ไปถึงบ้านบูดพอดี
จบ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เยอะมากครับ
ไปร้านอาหารครับ
โอเคค่ะ
ไปร้านอาหารหรือไปทะเลสาบ
ไปร้านอาหารครับ ร้านอาหาร
ไปร้านอาหารต่อครับ
คาจาดึเก
อัญญาบังทุกคนเลย
หูย
เข้ามาอีกเดี๋ยว
โอ้ยโทษค่ะโทษค่ะ
ร้อนมาก
หูย
มันไม่มีเน็ตแล้วต้องโทรกลับบ้าน
ก็เรามาเป็นคณะทัวร์เลยนะคะทุกคนเป็น
จากปราสาทตาพรมนะครับเราก็ขับรถมาเรื่อยๆ
กำลังคิดว่าสมมติถ้าจะทำนะเอาบอร์ดแบบบอร์ด
บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ข้างทาง
แบบตั้งมุมไว้
เราจะไปกันที่ร้านอาหารนะครับแล้วไปดูกันนะครับว่าร้านอาหารของที่เนี่ย มีอะไรขายบ้างนะ
แต่น้องรู้ใช่ไหมว่าเรามีขาตั้งไปซื้อแบบ
เดี๋ยวขอไปดูอีกที
กลับไปดูว่า
นี่บรรยากาศทุ่งนาเลยโอ้โหนะครับเป็นร้านอาหารนะอยู่ที่ จังหวัดตาแกวนะครับ
ฮัลโหล
แป๊บนึงก่อนที่จะเข้าไปนั่งโต๊ะเดี๋ยวขอเล่นเกมหน่อยนะครับขอเรียกพลังทุกคนกันนิดนึง
ไม่เขามีชื่ออยู่
ขอประชาต่อไปนะครับ ซินเดียฟระ ดี ดี เฮ้ย ดี ดี
โอ้หนูเข้าเหลือแค่ลีดา
ดี ดีโอเคโอเคโอเค
นี่
กายังกาดี
แต่ปรากฏว่าทำไม่ได้นี่นะ
ต่อไปหนุ่มจิตวัฒน์
มี เลี้ยงอย่างรอ
หนุ่มจิตวัฒน์
ไหนน้องดาวอยู่ไหน
ต่อไปนี่ไงบอกไม่มีต่อไปน้องดาว
เยอะ ดาว
ดาวดาว
ลูกได้ไหม
ไม่ได้ บิงโกแล้ว
ข้าวต้มมัดนะครับของที่นี่นะโอ้โหของจังหวัด ตาแกวนะครับนี่ข้าวต้มมัด ชิมก่อน ข้าวต้มมัดเป็นเขาใส่ในใบอะไรกันเนี่ย นี่เขาใส่ในใบอะไร แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้
โอ้
เค็มๆมันคือข้าวต้มมัดไงแต่มันไม่มี มันคล้ายๆข้าวหลาม มันใส่ในใบอะไรมาประมาณนี้ นี่แปลกๆ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยกุ้งมานี่ครับกุ้ง มีปลาด้วย นี่ครับกุ้ง กุ้งเผา
มันเน้นๆ
เอาช้อนตักแล้วก็ตัก
รู้
กุ้งนะ มันเน้นๆนี่ ครับ มันกุ้ง
ที่ไทยไม่เคยกิน ตอนไปอยู่ไทย อันเนี้ยคือแบบ เขาผ่าแล้วแบบมันก็จะมีมันกุ้งใช่ไหม เนื้อแล้วก็มัน ไม่ต้องแกะเองนะคะ มันเยอะมากฟิน วันนี้ยังหาคนตามแกะกุ้งให้อยู่นะคะ มันกินง่ายนะทุกคนแบบ มันที่เขาแบบแกะมาให้แล้วอ่ะแล้วก็เนี่ยมันเยอะมาก
มาใหม่ครับกุ้งผัดผงกะหรี่ เมนูเด็ดเลย
ซื้อยายไปเมื่อกี้
ไม่รู้ลูกกำลังจะดูเหมือนกัน
อุ้ย
คือข้าวเหนียว
คนละครึ่ง
ลอง เป็นไงครับ
หวานหวานก็อร่อยดีเป็นถั่วกับมะพร้าว
เป็นถั่วกับมะพร้าวลองไหม
มะพร้าวอร่อย
เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อยครับ
มันหวานน้ำตาลขึ้น
หวานหวาน
โอ้ยพวกคุณเขาแถมให้
เขาแถมให้
ยายกินเลยเขาแถมให้
แถมไข่นกกระทาให้ด้วย โอ้
เขาไม่กินเขาไม่กินเขาแถมให้
กินเลยหนูกินเลย
เคยเยก่อนออกคุณตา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 ดาว
ฮะ 74กับอายุ74นะครับยังหาบอันนี้มาอยู่เลย <laughs> ขนมที่ยายมาซื้อเมื่อกี้นะขนมอะไรไม่รู้เปิดก่อนเลย
ไม่เท่าไหร่
มันจะจืดๆนะแต่อร่อย
ยายยิ้มแน่
มันต้องเป็นมีน้ำตาลนะพี่
น้ำตาลแดงเนาะ
จิ้มกับน้ำตาลนะ
ใช่
น้ำตาล
ทราย
พี่ทานนี่ก่อนกลับบ้านแล้วก็ไปทานน้ำตาล
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ทานไปก่อน
ทานไปก่อนอร่อยอ่ะ
น้ำวุ้น
ต้มน้ำวุ้น
ข้าวต้มน้ำวุ้น
อะไรไม่รู้
ค่ะ
จืด
ไม่กลัวอ๋อถ้าไทยก็จะเป็น ของไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ต้องจืดอยู่แล้ว
ข้าวต้มน้ำวุ้น
ข้าวต้มน้ำวุ้นจิ้มกับน้ำตาล
ๆใช่น้ำจิ้มกับน้ำตาล
มีเด็กกินใจแล้วเลย
ครับผม
ก็หวานนะเอาอะไรห่ออ่ะ
ถ้าเป็นใบอะไรก็ไม่รู้
ใบอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่
เปิดไงอ่ะ
ใบจากเปล่า
น่าจะไม่ใช่
เหมือนนะ
ทำยากนะเนี่ย นี่เราลองทุกอย่างเลยนะวันนี้
มันไส้อะไรไส้ถั่ว
มันก็ต้องมัดเนาะ
ไม่หมดนะดิเบียร์คนละครึ่ง
เบียร์พี่เบียร์
เบียร์คนละครึ่ง
เพราะว่าเบียร์ไม่เคยกิน
เบียร์บอกอร่อยเบียร์ต้องกิน
โอ้ยเยอะพี่
อันนี้จืดอันเมื่อกี้อร่อยกว่า
จืดจืด
อันนั้นอร่อยกว่า
ถ้าจิ้มนมมาอร่อย ใช่ไหม ต้องจิ้มนม
กุ้งไหม
นี่สามกระป๋อง50ถั่ว นะครับถั่วต้มในถั่วต้มเขาก็มาขายแบบประมาณนี้ มีนี่มัน2อันนะ ใส่ถั่วต้มไว้ข้างในนะครับ นี่ครับใส่ถั่วต้มข้างใน ขอบคุณ นี่ครับนี่
เนี่ยมะไฟ กินดิบๆอะค่ะใช่มันเป็นมะไฟพันธุ์เนี้ย
มะไฟพันธุ์เนี้ย
พัน
มันหวานไหม
เขียว หวานปะ ชิมก่อน หวานไหม เปรี้ยวหวานหวานเปรี้ยวหวานหวาน
มันเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
เปรี้ยวหวานก็สดชื่นดีนะคะ
ลอง
ลองมะไฟเขียว
อมเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
ลูกอะไรพี่
มะไฟเขียว
จริงเหรอ
ใช่มะไฟพันเขียวลองดูดิ
ลองกินดูเปียกอร่อยดี เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานอ่ะ อร่อยอร่อย
สดชื่นเราตังใคร
ไม่เคยเห็น
ตังป้าอ๋อย
ตังพี่อ๋อยอ่ะ
<laughs> ตังป้าอ๋อยป้าอ๋อยกับป้าใส มะไฟ
มันต้องกินแบบนี้ก่อน
มะไฟเขียว
มันต้องกินเหลืองๆแล้วดิ
อันนี้อร่อย
ลองดู
มันอมเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
มะไฟเขียว
ไปให้พวกพอชิม
มันก็หวานหวานอยู่
เออมันก็หวานหวานป้าใส่ลองไหมลูก
แต่หนูโดนลูกอะไรคะเนี่ย
มะไฟ
กินยังไงอะคะ
มะไฟ
เปรี้ยวๆหวานหวานมันยังไม่สุก มันได้อยู่
มันเขียวอย่างเงี้ย
เหมือนลองกองเงี้ยหรอ
ใช่
แต่อร่อยนะคุณนุ่นเปรี้ยวๆหวานหวาน
ลอง
ขอขโมยแค่กลีบเดียวได้ปะกลัว
ได้
ว่ามันเละ
หมดเลยหมดเลยคุณนุ่นหมดเลย เปรี้ยวๆหวานหวานชุ่มคอ
เราจะซื้อกันทุกอย่างไม่ได้นะ
ทุกอย่างเลยนะมอเตอร์ไซค์ผ่านนี่ไม่ได้ซื้อหมดเลยนะ
ซื้อหมดเลยลอง
เรานั่งอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะเพราะมันมีมอเตอร์ไซค์มาทั้งวันเลย
มันไม่มีเถียงนา
ก็นี่ไงเนี่ย
ไม่ถูกไหม
เห็นเถียงนาไหม
แค่นั้นนะ
ใช่เถียงนาก็มีแค่นั้น
อ๋ออันนั้นก็เถียงนา
ใช่นู้นก็เถียงนา
อันนี้เขาหวานเอาปะ
ตรงเนี้ย ถัดออกไปมันคือเวียดนาม นี่มันจะติดเวียดนามแล้ว บรรยากาศแบบดีมากนะครับที่นี่นะครับที่ตาแก้วนะเดี๋ยวเราออกรถเรามา ลองชิมกัน
คือเมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่อะ เอาแมวมาด้วยเพราะว่านี้เปิด มีแมวได้เอาแมวมาเที่ยว
ใช่
ลองจะบอง สองคำอย่าเยี่ยมตาบ้าน เสนา พอบ้านลองบอกยังปองอยู่หา
โอเคค่ะทุกคนก็จบคลิปไปเที่ยว outing กันแล้วนะคะ ก็วันนี้ สนุกมากค่ะ แบบกิจกรรมเยอะนะคะ ร้อนด้วย อิ่มด้วย ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เกือบเป็นผู้ประสบภัย
เป็นไปแล้ว
นั่งกินอาหารอยู่แบบคือพายุมาแรงมาก
เป็นผู้ประสบภัยทั้งแบบร้อนมากแล้วก็พายุเข้านะคะ
มาครับพามาชมคาเฟ่กันนะครับ นี่เป็นคาเฟ่นะ
ตื่นเต้นมาก
แม่สั่งยัง แม่สั่งยัง
ยังค่ะหายไปไหนก็ไม่รู้
ระดับสูงแบบข้างถนน ว่าอันนี้คนเดียวไหม